นักท่องเที่ยวโปรดทราบ เสียงนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ จากสวนสัตว์โลก ขณะนี้ เจ้าหน้าที่ขอแจ้งให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้ทราบว่า สัตว์กำลังจะผสมพันธุ์กัน ให้นักท่องเที่ยวอย่าไปเข้าใกล้ ให้เว้นระยะห่าง ให้ดูแต่ตา เพราะเวลาสัตว์ผสมพันธุ์กัน จะค่อนข้างอารมณ์ฉุนเฉียว รุนแรง ตกมัน สัตว์ก็จะมีหลายชนิด เช่น คิงคอง ฮิปโป อุลังอุตัง ลิงโทน และอีกหลายชนิด นักท่องเที่ยวระวังลิงโทน เพราะลิงโทนค่อนข้างจะเคลื่อนไหวเร็ว ค่อนข้างจะวิ่งกระโจมใส่อย่างรวดเร็ว ไปเร็วกว่าที่คิด โปรดให้ระวังลิงโทนจะสวบคอเอา ขอให้นักท่องเที่ยว ชมอย่างมีความสุขในสวนสัตว์โลกเรา แล้วอย่าเอามือเข้าไปใกล้ เดี๋ยวลิงโทนเฒ่า จะกัดนิ้วซิดเอา ขอให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่ โปรดอ่านข้อกำหนดของสวนสัตว์ก่อนเข้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้ความร่วมมือ นักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางกลับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ขอบคุณค่ะ จากประชาสัมพันธ์สวนสัตว์โลก